บอกต้าเบียร์มายิ้มหน่อย
อืม
บอกต้าเบียร์มายิ้มหน่อย
ใครมาบอก
พี่นก
มันมองไม่เห็น
พี่นก ใช่ปะ แบบมันเราอาจจะแพงกันมีความตั้งใจมาก ทั้ง ซี เอฟ เอ้ยทั้งไปสั่งสั่งมันในในไอจีไว้แล้วก็ทั้งไปเดินยูเนียนมอลไปเดินยูเนียนมอลมาสี่ห้าชั่วโมง
น้องน้องจะบอกว่าหมดกับค่าชุดว่ายน้ำ
แล้วอยากจะบอกว่าเป็นชุดคู่ด้วยนะชุดชุดคู่เบียร์กับเบียร์กับเนเป็นแบบ
ใช่ใช่
เสื้อชิลๆไปทะเลอ่ะ
ไม่ได้ต้องให้สีน้ำ
กับชุดเดทยาวอ่ะ
โอ้ยพี่เดนหนูกลัวโดนสีมาแล้ว
มา มันมันไม่ได้กลัวแต่ว่าที่ที่เราพักอะมันไม่ได้ติดทะเลเลย
ไม่หนูจะบอกว่าวันนั้นที่ไปเดินยูเนียนมอลกับพี่จอยพี่จอยก็ซื้อชุดว่ายน้ำไปเยอะเยอะเหมือนกัน เอาจริงๆอ่ะ ตั้งใจมากแล้วก็ ค่าชุดว่ายน้ำแค่ชุดว่ายน้ำอะนะ เกือบยี่สิบชุดเลยก็ได้อ่าประมาณหมื่นกว่าบาท
โอ้ สองคนนี้
ใช่คือถ้ารวมกันอะประมาณหมื่นกว่าบาทเลย
สอง สองจริงใช่
สามคนรวมกัน
ชุดชุดหนึ่งก็สี่ร้อยแล้วอะสี่ห้าร้อยอะ
และและไม่ใช่ชุดเดียวนะ
ชุดละหกร้อยอะชุดหกร้อยห้าสิบอีก
ชุดแปดร้อยก็มีชุดแปดเป็นพัน
ที่รักไม่หุงข้าวอ่ะแม่หุงข้าวไม่เป็น
งงเลยเหรอคะ
นะครับ
ทุกคน วันนี้เหงามากเลยนั่งดูตะวันตกดินคนเดียวนั่นตกแล้ว
ไม่ใช่คนละตะวัน
อ๋อ
<laughs>
ตะวันตกดิน
ไอ้เบิร์น ไอ้เบิร์นเกาหลีนะ
คอมโบค่ะ โอ้ยค่ะมันมีคนขับ ถ้าใครเหงามาดูตะวันตกดินกับเป็นเพื่อนพี่จอยนะคะ
ไอ้เรื่องว่าเต็มบนหัวไอ้
กูต้องคนได้เล่นแบบจ้า
กินข้าวก่อนนะ
ไม่โดนนั้น
เบอร์เอา เอาไปไปเต็ม
แล้วพี่จะแทง แล้วพี่จะแทงยังไงอ่ะ หนูขอ
จะยิงลูกไหน
กูสีแดงสีดำเลย สีดำจะได้จบๆเลย
นี่เชื้อไม่กว่าที่โดนเมื่อกี้ติดอ่ะติดตาได้แล้ว
แดงลูกนี้ไปได้ลูกเข้า
นี่บอกไว้ก่อนไม่พูดถึงแท่งเก่งแล้วนะ
เออไม่พูดเลย
เฮ้ย เอ้ยลงเลยเอาเหรอ
เสียกันแล้วมา
ช่วยช่วยก็ยิงกับเราเหมือนกัน
นี่เอาเอาเอาอันนั้นแล้วก็มาเอานี่ใช่ไหม
กินข้าวไหม
นี่เอานั่นแล้วก็มาเอานี่เอานั่นก่อน
ไปช่วยก็ยิงได้วะ
มาเที่ยวชะอำครับอยู่ชะอำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปขึ้นเรือ
แอะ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 
พี่พี่นกไม่มาด้วย
พี่นกอยู่พี่นกเอานึกว่าอยู่บนเรือ พี่เจอ
เสียงกูซินพ่อมาเลยใช่ค่ะพี่ซอยไปด้วยกัน คำอะไร หาพูด <laughs> พี่เปิ้ล ครับ
พี่เปิ้ลรู้ไหม เบียร์ซื้อทูพีซไปกี่ชุด
หนูซื้อมามากกว่าสิบนะ
เดี๋ยวนี้
มากกว่าสิบชุด
ของเก่า
ซื้อมาเยอะมาก เดี๋ยวใส่ที่นี่เลยใส่ที่นี่เลยแล้วก็ใส่ อ้าวจะเกมแล้วนี่ เราไม่ได้โชว์ฝีมือเลยอ่ะ
แพ้แล้วแพ้นะครับ
แพ้แล้วครับแพ้แล้วครับ
เจตาเลนแพ้นะคะ
แพ้แล้วครับแพ้แล้วครับ หมดเลยค่ะ ไม่มีไม่มี ไม่มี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 
โกงใช่ไหม
ไม่มีไม่มีต่อไปต่อไป
สรุปโกงไม่โกง
ไม่โกง ไม่โกงเลย ไม่ขวาน
พี่รู้เหรอ
อ่ะเอาลงเลย ที่ลงมาที่ลงมาว่าอะไร
แต่ว่าในกรุงเทพ
เออทำไมอ่ะเพื่อนเราเนี่ย
พี่เกนตั้ง
แต่นี่นะมันเด็กไงเหรอไม่เลย
เอากางเกงเซ็ตกล่องก่อน มันหนาตัวดำ สวัสดีครับพี่บี เอฟ ซี สวัสดีครับชุดสวยมากขอบคุณค่ะ ไม่สวยได้ไงซื้อมาตั้งบักหลาย เราพี่เปิ้ลนะ พี่แก้วสวัสดีครับ
ไม่ได้สั่งเป็นพวกผักพวกอะไรนะ
ถามว่าใครกินอะไร
ถ้าหนูมีนมนะ
ไปสั่ง
หนูจะใส่บิกินี่เลย สวัสดีค่ะคุณเบียร์สวัสดีคุณซีบอมค่ะสวยมากขอบคุณค่ะพี่นิวคุณสวยสวัสดีค่ะ
มีพวกอะไร
พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไป คิดถึงมากใช่ไหมคะพี่นก
ที่บอกว่า
อยากให้จากไปไหน
เอฟ ซี กวีสวัสดีค่ะ ไม่มีก็ใส่ได้ใช่ไหม พี่แก้วขอบคุณครับใช่ไหมคะพี่เปิ้ล ชุดซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหนไออะไรนะยูเนียนมอลล์เหรอคะพี่จอย ยูเนียนมอลล์ใช่ไหมที่เราไปเดิน ยูเนียนมอลล์ค่ะ ตอนนี้ดีอยู่แล้วจริงไหมครับ คุณพิงค์สวัสดีครับ อยากเห็นเต้าฟุกเต้าฟุกนี่ค่ะครูเบียร์อยู่ไหมคะน้องซ่าเดี๋ยวต่อยหน้าเลยนี่ ไปหาน้องซ่าโอนเร็วนะคะฉายานะคะน้องซ่าโอนเร็วนะคะ
รู้จักเปล่า
วิพี่แก้วขอบคุณส้มตำครับรู้ได้ไงว่าอยากกินส้มตำ มาใส่เชียงรายบนดอย
เด็กๆกินข้าวแกงให้หมดก่อนนะจะได้ไม่ต้องล้างจาน
แหมตัวเองก็อยู่กรุงเทพเถอะพี่นกตัวเองก็อยู่กรุงเทพเถอะนะพี่นกนะ ยิ้มให้ดูหน่อยยิ้มให้ดู
บุฟเฟ่ต์ไหมล่ะ
ยืนนั่นแหละ
ไม่ต้อง
ทุกคนกินข้าวก่อน
พี่ก็ไม่ต่างกัน <laughs> จะต่อยแอดแล้วโอ้ได้ขอบคุณค่ะคุณแรงแล้วขอบคุณค่ะ
กินแต่วุ้นเส้นดี
ยืนให้ดูร่างหน่อยนะคะ
พี่เกดดีค่ะพี่เกดสวัสดีค่ะ
พี่เกียวสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะคิดถึงกันเลย โอ้ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ น้องซ่าโอนเอาเออน้องซ่าเออ พี่บอยเดี๋ยวมันแทงหัวน้อง คือ พี่ออนสวัสดีค่ะวันนี้ครูเสียตังค์ขอบคุณค่ะ คือทุกคนทุกคนลงทุนมากอยู่ในเนี้ยทุกคนลงทุนไปฉีดวัคซีนเพื่องานนี้โดยเฉพาะรู้ไหมคะ
น้ำอะไร
น้องคุกกับครูซินด้วยนะคะ คือทุกคนที่อยู่ที่นี่ตรวจตรวจโควิดแล้วก็ฉีดวัคซีนครบกันครบทุกคนแล้วนะคะตรวจโควิดแบบ ตรวจบ่อยมากแล้วก็ฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะน้องฟุกกับครูซินเพิ่งเข็มแรกเลย รอบบักแป๊กเนาะ คือลงทุนมากใช่ไหมคะพี่นก ช่วยเป็นยงเรือเออใช่ไหมคะพี่นกเออเจ็บหมูกอะ
เอาจ้าเอาที่เอาเดี๋ยวต้องเก็บเล่นเองเลยนะ
เจ็บหมูกอะไร
พอดีเลยกินข้าว
พี่นกใส่หมวกอะไร ต่อยน้องแล้วธรรมดา
อันนี้เป็น
แฟนนักมวยใช่ต่อยน้องแล้วธรรมดาแฟนนักมวยเออ เปล่า ทำไมถึงไม่เห็นพี่เนเลย ไม่เป็นไรหนูถือว่าได้มาพักผ่อนใช่ไหมคะพี่เปิ้ล น้องแพรวน้องซ่าโอนไว้แถมชอบพัก เสียงบอกแบกใช่
โอ้น่าจะร้อนนะ
เดี๋ยวเอาพัดลมมาฝั่งนี้ดีไหม
น้ำอะไรอ่ะ
ไม่
มาจากไหนกันครับ
กูซินเอานี้ไปเก็บก่อนก็ได้นะคะมันเป็นขนมค่ะ
สองชั่วโมง
ครูเบียร์มีแฟนยังคะมีแล้วค่ะชื่อในเงินครับทำไมครับน้องซ่า สวัสดีครับครูเบียร์อายุเท่าไหร่
ไปทางไหนก็มีแต่หอยไม่มีหอยก็ต้องมีเป็ดไม่เคยขาดเลย
แลดูมีนมแล้วอืม อีขอบคุณสำหรับจูครับสวัสดีคุณอะไรไหมคะคืนนี้ไม่น่าได้อะไรให้พี่จอยไลฟ์งานเสร็จก็น่าจะลงค่ะ
สรุปแล้วแกจะตอบ
น้องสวยขอบคุณค่ะครูซินอายุกี่ปียี่สิบหกค่ะขอเดินวันขอบคุณครับ
เชื่อไหมเซเว่นเซเว่นผมจอด
วัคซีนครบแล้วกาดอย่าตกนะได้ครับพวกเราไปไหนก็ใส่แมสกันแล้วก็ ก็พยายาม
มันขาด
save ก็คือคือมันอาจสิมันอาจจะไม่บอกมันจะบอกว่าไม่ติดก็ไม่ไม่แน่คนเราไม่รู้อนาคตนะคะ
ตัดไม่ได้
save ตะกองนะคะ save ตะกองให้ดี พิธีกรหน่อยครับพิธีกร ทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับ คุณอาขอบคุณค่ะพี่เพื่อนขอบคุณครับ
ที่ได้อย่างเดียว
ครูน้องอายแล้วกับครูซินครับ
แล้วเมื่อกี้น้องน้องอยู่เวนี้ส้มตำมีไหมสั่งไหมคะ
สั่งไม่ทันแล้วมั้งนี่แม่โทรศัพท์น้องอะครูซินโทรศัพท์นะเดี๋ยวหนูสั่งยำร้านร้านที่เราอยู่
โอเคไหม
ร้านไหนเขาร้านนั้นน่ะอยากกินนะ
ร้อนร้อนเนาะ
เอาสลอดบิวเลย เปิ้ลคอมโบแป๊บนึงนะครับ
อ้าวนี่เป็นอะไร
แม่ถ้าสั่งมาแล้วถ้าแม่อิ่มแล้วอะ
ก็ไม่ต้อง
แล้วแม่จะอิ่มไหมแม่บอกหนูก่อน
หนูคิดว่าอิ่ม แม่ว่าอิ่มไหม
อิ่มไหมคะ
แม่ว่าอิ่มไหมคะ
อิ่มไหมคะแม่
แม่ว่าอิ่ม
ถ้าแม่ถ้าแม่ไม่อิ่มน้องจะสั่งมา
ไหม พวกเราอะอิ่มแต่ไอ้พวกนู้นน่ะไม่รู้ พวกนี้มีมาม่า คนกินเก่งไง ข้าวแล้วก็ปลากระป๋อง
ขอบคุณครับ
พวกนี้มันจะอิ่มกันไหมล่ะ อู้อยากกินอันนี้มีไหลบัวด้วย
สั่งกากหมูมาก่อน ชอบกินกากหมูมากแต่แบบ
จริงกินไม่ได้
ว่าท่านเลยอ่ะถอดเล็กกันเลย
นี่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 เอานี่เอาเอาไหลบัว
ไม่ไม่มันเป็นไหลบัวตำไหลบัวนะ
เออเอาไหลบัว
ตำไหลบัวหมูยอนะ
ได้ค่ะ
ปลาร้า
ปลาร้า
เผ็ดเผ็ดกลางพริกห้าเม็ด
ได้ คือถ้าอย่างนี้คือต้องรออ่ะเข้าใจไหม ถ้าน้องสั่งอ่ะแม่รอ แม่ไม่ต้องรอ
แม่กินไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวน้องพากินอีกรอบสองตีสอง
ใช่แม่กินไปเถอะมันเปลือง อยากกินอยากกินกับข้าวไง
แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ได้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูสั่งกะเพรา พี่แพรวแฟนมาตามค่ะอ่ะ แกงกันแล้ว
ก็ยังไม่มีใครกินข้าวเลย
ถึงสามพันไหม น่าจะถึงนะคะ พรุ่งนี้วันเกิดหนูมีเซอร์ไพรส์กับคุณซิมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่อย่างนี้มันจริง
พี่เปิ้ลมันคืออะไรดาวรักแท้มาซ่านพี่เปิ้ล ดาวรักแท้ก็มา พี่เปิ้ลลูกไส้มาเหรอไป
แม่รักให้หนูเลย
น้องกลับบ้านหรือยังครับเลิกเรียนหรือยัง น้องเลิกเรียนหรือยังครับ
พี่กินแล้วหิวมาก
หัวเราะได้แรงเกินใช่เบสหล่อหัวคนหล่อมาไหน
แต่ก็เป็นพวกว่าเป็นพวกเราพวกนั้น
โหไม่เจอพี่กิฟ
ทำไมอะพี่พิษพิษพิษ
ไปซื้อตอนแต่งหมูยอค่ะ เห็นแท็กใน TikTok อ๋อ
เหมือนกันเลยกับพวก ไม่เจอหลายเดือนเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่บีค่ะ
เอาที่เราเราเนี่ยเราเราเราจริงเลยมีมันต้องการดีแต่เราหมดเลย พูดถึงขนาดนั้นนะ
การน้อง
ก็มา เรื่องมันยาวอยากจะมาตั้งนาน
เรื่องมันยาวเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ให้พี่จอยเล่าดีกว่าพี่จอยจะได้แบบหน้าตาแบบ
ได้ได้
น่าสงสาร จริงๆพี่กิฟต์
แก้วผมไปไหนวะ
อ่ะอันนี้แน่เลย แต่ได้ก็อันนี้
อันนั้นของหนู
อันนี้ของหนู
อันนั้นของหนู
อันนี้ของหนู
อันนี้ของหนู
อ่ะอันนี้ของ
ไม่ไม่อันนี้ของครูซิน
อันนี้ของซิน
ต้องเถียงอันนี้ของพี่จอย
เลยไปมา
อ่ะอันนี้ของหนูก็แล้วกันอ่ะ
อ่ะนี่ของหนูอ่ะ
เออเบียร์
โอเคโอเคโอเค
นี่เอาเลย
เฮลิคอปเตอร์
พี่กิ๊ฟ
ที่โรงพยาบาลมา หมอสั่งว่าห้ามกินแอลกอฮอล์ตลอดชีวิต
ใช่เลย
จริงเหรอ
ตลอดชีวิตเลยหมอสั่ง
ไม่กำลังจะคิดว่าเป็นแบบบ้าน
ไม่พี่เก็บนั่นซื้อดีแล้ว
ทำไมนั่งงงอยู่
ทำไมอ่ะ
เหมือนกินแล้วเป็นเลย
ไม่แล้วน้องเป็นอะไรเวลา
เฮ้ยพี่พี่เต็งครับไม่เต็งตาย
น่ารักแม่โบสวัสดีค่ะ คนสวยวันนี้เรียนสำนัก
แล้วบอกกินเหล้ากินเบียร์น้องไม่กินแล้วหมอบอกว่า
แม่เกินหน้าแม่วันนี้ขอบคุณครับ
ไม่ใช่พี่แต่มาดูให้มันเลยแก้ว
กินมากกินน้อยก็เป็น
ไปจงไปจงไปจง
มันเป็นคนชอบเป็นเด็ก
เออไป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  แกตัวกัน
ดูตะวันตกดินได้
เย็บ
นี่คือข้าวเช้าของเรา
พิธีกร
ข้าวเช้าแล้วไงที่เวทปั๊มอ่ะ
อีกนิดจะสี่ดาวแล้วจ้า
อ๋อเออ
อ่ะแม่เจ๊ลืมละ
เนี่ยเห็นไหม
แล้วว่าอย่าแก่
จะเหนื่อยเลย
ครับ
ลืมลืมอะไรนะ
เค็มอ่ะ
อะไรเค็ม
เอก วุ้นเส้น
พวกผมไม่เป็นไรเพราะผมกินเค็ม
พี่จอยสามพันคนอ่ะ
สี่ดาวยังยังถึง
ทำไมสี่ดาว
เดี๋ยวเราจะมองนะ
อันนี้อะไรคะแม่
ส่วนอันนี้หมูทอดน้ำปลา
ผมซื้อร้านร้านน้ำแข็ง
เสียง โอ้บอกว่าเสียงขำแม่มาดีหนึ่ง
ดูหน้าบ่อยเมื่อกี้
เสียงพัดลมแรงไหมคะ
อยู่ชายทะเล
ฮะ
ชายทะเล
อ๋อ
ลมมันแรง
อยู่บนเรือ
ไปนั่ง
มีตัวสนุกมีตัวผู้ด้วยนะ
เห็นไหมล่ะว่ามันจะมีเรื่องเล่น
อันนี้ข้างหลังกับข้างข้างข้าง อันนี้ข้างข้างข้าง
พี่อิมสวัสดีครับใช่พี่อิมไหมคะไอเอ็มพี่อิมใช่ไหม
เดี๋ยวเขาทิ้งข้าว เอาแก้วนี้แหละ เขาทิ้งข้าว
ฉันผู้ชอบเสียงหัวเราะแม่เกลม ใครก็ชอบเดี๋ยวที่มีคนชอบ
ต้องดูเห็นหน้าบ่อยมัน
สาวสาวสามสาวนะฮะ สามสาว
ได้ ได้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 
สามสาว
แล้วทำไมคุณต้องแทงมาไกลด้วยครับคุณเจ
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
โดนยิงก่อน
พี่โกงอะไร
พี่โกงอะไร โดนสี่
ไม่โดน
โอ้โอ้ถูกหัวแน่ถูกหัวแน่หลบก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกมาเป็นยังไง
คุณชนะอีกรอบนี้คุณกินไปเลยนะเอาสามต่อหนึ่งได้ไหม
เขาเขามีเป็นทีมกัน ในเงินเขาอยู่คนเดียวครูซินอยู่กับครูเบียร์
เอาครู
ฝนไม่ตกค่ะ
เบียร์ แล้วเราจะแข่งอะไร
แดงๆดีกว่า
อุ้ย
เอาเหรอ
อะไรเนี่ยทีมผิดแค่นั้นแหละถ้าทีมผิดไม่วางได้
อ๋อ
แนวอะไรปีไปเซอร์ไป
ฮะ
แนวอะไรปีไปเซอร์ไป
เอาเบียร์
เอาเบียร์
นั่นไง
ลูกเบี้ยเลยนะ
ได้ตกลงนี่
ปูซิน
เออโดนโดนโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว
อยู่นู้นอยู่นู้นลูกลูกอยู่นู้น
วางได้วางได้
อ้าววางตรงไหนวางปูซิน
วางตรงไหนดีอะ
วางสีเขียววางสีเขียวนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไง
ไม่ไม่อยู่ขนาดฝั่งนี้
ไม่ต้องไปเอาถังนู้นมานี่มันจะลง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 
เอาเหรอเอาไหนเอา
เออนี่แหละ
เอาตรงนี้ตรงนี้
เออเออโอเค
ลงมาเลย
แต่ตรงไม่โดนพี่
แต่แทง
เอาไม้ได้ไหม
เดี๋ยว
ลูกโดด
มานี่เออทำไมไม้ตรง
มีห้องมีห้องอื่นไหม
ไม่มี
ห้องอื่นไหม
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
อ่ะคุณซิน คุณซินจะตามลูกลูกปลายลงก็แล้วกัน
แล้วให้ลูกไหนดีอะ
เอาสีนี่เอาสีเอาสีใช่ใช่
นี่เหรอ มันยากมากเลยนะแล้วถ้าแล้วนี่ถ้าที่ทำลูกลายลงมา
ต้องเกมเหรอ
ไม่เป็นเกมต้องผมต้องแต่งสีดำไม่ลง
ก็ไม่ใช่แสดงว่าถ้าลูกลายลงก็คือเธอก็ได้ลงไปเลยถูกไหม
เดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องที่เกิดที่น้องได้ลงเกิดไปของเราที่สีแดงไม่ลงอยู่แล้วของมันมีตรงนี้มา
เออเออมันมันกูเบี้ยเหรอโม้กูเบี้ยได้เหรอเบี้ยรู้จักกับโม้ไหม โม้นี่แกเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มันแปลว่า
พวกไหลพวกไหล โม่
เด็กเลย
อ่ะ
เฮ้ยไปจอดลงแล้ว ไม่รู้แหละ
พูดพี่เลี้ยงไม่ต้องพูดเราเลย
โอ้เสีย
แล้วใครต่อ เอ้า ที่แดงได้ไหม
ได้พี่ที่ตกลงนี่
ไม่ที่แดงถือว่ามันได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ โอ้
โอ้ เฮ้ยเข้าทางเขาอ่ะเข้าทางเขาอ่ะ
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวว่าเลยโอ้ยลีลาลีลานะ
มาแล้ว ถ้าเรา
เอาขามาวางตรงไหนก็ได้
แล้วทีนี้ใครอ่ะ
อ่ะคนที่มีใคร
เบียร์ก่อน
อ่ะเออใช่ใช่นี่นี่นี่
สองลุมหนึ่งเป็นไง เกมตอนนี้สถานการณ์เป็นไงคะ
แต่ตอนนี้เราเรามีท่าทางว่าเราจะชนะค่ะเพราะเขาจะชนสีเหลืองเข้า
ทำไมอะไม่กลับอ่ะ
พักแล้ว
อุ้ย ราดกูจริงกูจริงกูจริง
ดันหน่อยค่ะสีดาวคลิปหวานหวานๆสี สีดาว